คลิปนี้มาชมรถไฟที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวบ้างนะครับ ก็ช่วงหัวค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ ก็มืดไปหมดแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาชมขบวนธรรมดาที่ สองหกสอง นะครับ หัวหินกรุงเทพนะครับ แต่ว่าที่ทราบมานะครับ วันนี้ต้นทางที่ชะอำนะครับ ก็วันนี้ขบวนรถก็ปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ชะอำนะครับต้องขออภัยนะครับ พอดีผมไม่ได้เช็คนะครับว่าขบวน สองหกสอง ล่าช้าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็โล่งเลยนะครับ ไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ ก็จากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ